ถ้าเกิดครั้งหน้าที่อยากให้จัดเนี่ยอยากให้ไปจังหวัดอันไหนหรือว่าอยากให้ทำกิจกรรม
จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ เมืองไทยไปได้หมด
นี่
มีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากมาอีกไหมคะพี่
ก็ไม่ชวนก็โกรธอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคปะ
ทำไมเชิญค่ะได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยและนัทนะคะ อยู่ที่บรรยากาศของงานนะคะไทย วี พี ค่ะ X Ford วี พี Driving Experience สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นบรรยากาศที่ว่าเรานำลูกค้านะคะ เป็นการแบบว่ามินิแรลลี่นะคะ ก็คือขับรถจากโชว์รูมของเรามาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ นัดกับปุ๋ยจะพาไปชมบรรยากาศกันค่ะว่าภายบรรยากาศภายในกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เมลอนแล้วก็มีเลี้ยงไก่ด้วยปลูกเอง คือเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นออร์แกนิกเนาะถ้าเรามีกระเป๋าจริงๆแล้วก็หยิบใส่กระเป๋าได้เลยค่ะ บอย บอยบอกนี่ เป็นทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ที่มาร่วมกิจกรรม เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศอุ๊ยเอาไปก่อน เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ รู้สึกประทับใจอะไรกับทริปในครั้งนี้บ้างคะ
ซึ้งใจ ไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ มันจะจบสวยแบบนี้
ถามว่า
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะจะสอบถามว่ามาในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมของเราที่จัดไว้
เออเออพี่ชอบนะสนุกดีครับก็ประทับใจแล้วก็พี่คิดว่าเวลาการเดินทางมันไม่ได้เยอะมากไม่เหนื่อยมาก
อ่า อ๋อระยะใกล้ๆค่ะ
ก็เหมาะเหมาะสำหรับหนึ่งวันเนาะ นะฮะ
อ่าค่ะแล้วนัดขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะวันนี้ขับรถอะไรมาคะพี่
วันนี้ขับเป็น ฟอร์ด Everest ครับ
ค่ะ
อ่าทั้งสองขาทั้งสองรอบเลยปะคะ
อ่าขาขามาเนี่ยเป็น Ford Ranger แล้วก็แล้วก็ขากลับเป็น
เรนเจอร์
Everest ครับ
อ่าแบบความรู้สึก
โอเค
feeling ต่างกันไหมคะ
เออพี่ว่าต่างนะ Everest ก็จะดูนิ่มนวลกว่า
นิ่มนวลกว่าอ่า
นะครับอ่าส่วน Ranger ก็อาจจะด้วยความที่เขาเป็นเป็นรถแบบเป็นรถกระบะเป็นปิกอัพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
กระบะ อ่า
นะครับครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
และถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปอะค่ะเรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้อีกอะค่ะ
ครับ
อยากมาร่วมอีกไหมคะ
อ๋อมาแน่นอนครับ
มานะคะแล้วก็ถ้าอ่ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะเพิ่มเติมไหมคะว่าครั้งหน้าอยากจะให้จัดแบบไหนไปจังหวัดไหนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรแบบ
ครับ
มากกว่านี้
ก็จริงๆถ้าถ้าจัดแล้วแบบว่ามีกิจกรรมเอ่อระหว่างทางให้มันมากขึ้นแล้วก็หรืออาจจะนอนสักคืนก็ดีนะไม่เหนื่อยมาก
อ่า อ่า <laughs> ก็คือเหมือนว่าให้มี
โอเค
อาร์ ซีบ้างกิจกรรมสนุกบ้างหรือว่าแบบไปแบบสองวันหนึ่งคืนงั้น
<laughs> อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นก็ดีครับ อะไรอย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
โอเค
ครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออจะสอบถามว่ามาในวันนี้ค่ะรู้สึกประทับใจหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศในครั้งนี้
ประทับใจค่ะ กินอร่อยทุกมื้อเลย สถานที่ก็ดีค่ะเลือกได้ดีค่ะ
ดีใช่ไหม อ่า
ค่ะแล้วนัดขอถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่วันนี้ขับรถเป็นรุ่นอะไรมาคะ
ตอนมาเป็น Ranger
อ่า
แล้วก็กลับเป็น Everest ค่ะ
อ๋อความรู้สึกการขับขี่เป็นไงบ้างคะพี่
อ๋อ
ไม่ได้ขับค่ะนั่งแต่นั่งสบายมากเลย
คนขับอยู่นู่น
เออต้องขอสัมภาษณ์คนขับนิดนึง
เออคนขับมา
คนขับบอกว่าดีเนาะ
<laughs> ค่ะแต่คนขับก็ดีค่ะชอบ
โอเค
ค่ะจะขายคันเก่ามาซื้อคันใหม่แล้วค่ะ
อ่า
โอ้
โอ้ยดีจังเลย
ยขอบคุณ
รอเก็บตังค์ก่อน
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอันนี้ส
ได้ค่ะ
<laughs>
อบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะพี่ถ้าทางฟอร์ดเราจัดกิจกรรมอีกค่ะอันนี้อยากมาร่วมอีกไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
กินอร่อยทุกมื้อชอบ
ถ้าเกิดครั้งหน้าที่อยากให้จัดเนี่ยอยากให้ไปจังหวัดอันไหนหรือว่าอยากให้จะให้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ เมืองไทยไปได้หมด
อื
อืมโอเคค่ะ
มโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็
ง่วงมากเลย
จ้า
วันนี้กับกิจกรรมของเราอะค่ะรู้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่
อุ๊ยติดไมค์ก่อน
ก็ได้เรียนรู้ฟังก์ชันการใช้งานฟอร์ดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อ่าได้ มา Test รถยาวขึ้นกว่าการที่เรา test รถที่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นสมรรถนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ชิมกาแฟชิมอาหารอร่อยๆด้วย
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ <laughs> ค่ะยินดีค่ะพี่แล้วก็ขามานี่พี่ขับรถอะไรมาคะ
อ่า Raptor ครับ
Raptor ก็คือขาขาทั้งขา
อ๋อหมายถึงว่าตัวนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ขามาที่นี่แล้วก็ขากลับเนี่ยค่ะขากลับแล้วขับ Everest ใช่ไหมพี่ขากลับขับเป็นตัวอะไรมาเอ่ย
อ่าอ่าอ่าก็คือขับตัว Everest เนี่ยแหละครับ
อ๋อได้ทั้งเป็น Everest ทั้งขาไปและขากลับเนาะพี่เนาะ
Everest กับ Everest ใช่ใช่
ถ้าทางเราจัดกิจกรรมอีกอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากมาอยากมีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากมาอีกไหมคะพี่
ก็ไม่ชวนก็โกรธอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคปะ
ถ้าไม่เชิญค่ะได้ค่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะก็อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมแบบจัดจัดกิจกรรมเพิ่มอะไรอีกไหมคะพี่
ได้ คือ จัดให้แบบมีอ่า overnight มีค้างคืน มี activity ที่เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อโอเคค่ะได้
ก็จะมี ก็จะดีขึ้นนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการมากิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
สนุกครับ สนุกได้ได้ลอง test ตัวใหม่เพราะว่าที่บ้านใช้ฟอร์ดเหมือนกัน
อ่า
ใช่ได้ได้ลอง test เป็นตัว gen ใหม่ก็รู้สึกว่าแปลกดีฮะ
อ่า
แปลกกว่าเดิมนะผมว่าช่วงลงช่วงล่างก็น้อยลง
อืม สนใจเปลี่ยนรถเลยไหมคะ
ยังก่อนดีกว่าครับ ยังยังก่อนดีกว่า
ค่ะ อ๋อแล้วก็ตอนมาพี่ขับรุ่นไหนมาคะ
ครับ Everest อ่าโบ
สีเหลือง
ใช่ครับ
Everest Wildtrak
Wildtrak ใช่
อ่า แล้วถ้าเกิดครั้งหน้าเรามีจัดกิจกรรมอีกมาอีกไหมคะ
ไปครับ ไปอีกครับเพราะว่าตอนแรกตอนแรกก็ไทยวีพีก็เชิญไปตอนที่
มี feedback อะไร
X กับโตโยต้าก็ไปตอนฟอร์ดครั้งแรกที่ร่มเกล้าก็ไป
อ่า อืมแล้วอยากให้เราจัดอะไรเพิ่มเติมไหมคะครั้งต่อไป
อืม
อยากไปที่ไหนไหมหรือว่าอยากให้ฟอร์ดทำอะไรเพิ่มไหม
เป็นแนวเดียวกับตอนที่ร่มเกล้าก็ได้นะครับหมายถึงว่าสมรรถนะแบบว่าวิธีการใช้แบบอะไรใช่
ทดสอบสมรรถนะการใช้ฟังก์ชันตัวรถ
ใช่ครับใช่
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ